สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย หวยเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันที่ 3 วันที่ 4 วันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ แนวทางนี้นะคะ บางครั้งอาจจะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันคิดหลายขั้นตอนนะคะ หลายหวยหลายสูตรนะคะ แอดปวดหัวค่ะ ไมเกรนขึ้นนะคะ ช่วงนี้ไม่ไหวนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ที่จริงก็ว่าจะไม่ทำนะคะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์มันก็หยุดนานเนาะ กลัว FC ไม่มีแนวทางดูนะคะ ทุกคนก็เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดดูคลิป กดดูโฆษณานะคะ ให้แอดด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องอีกทางหนึ่งนะคะ สนับสนุนช่องอีกทางหนึ่งเนาะ ใครที่อยากขอบคุณช่องนะคะ มันมีของขวัญขอบคุณของทาง YouTube อยู่นะคะ ของขวัญขอบคุณนะคะ หรืออยากสนับสนุนนะคะ อยากสนับสนุนสมุดปากกาก็แจ้งได้เลยนะคะ นี่ตามนี้เลยเนาะ อันนี้ก็มาดูสี่ลาวเช้านะคะ สี่ลาวเช้าของเรานะคะ วันที่ 3 วันที่ 4 เลยนะคะ ใช้เสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ใช้เสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีแนวทางไม่ค่อยไอ้นี่นะคะ อาจจะมีแนวทางที่ขาดหายไปบ้างนะคะ โอ้ แอดปวดหัวค่ะ <laughs> หลากหลายแนวทางเกินนะคะ ยิ่งสูตรเล่นทั้งวันยิ่งต้องคิดเยอะนะคะ สูตรเล่นทั้งวันนี่มันเป็นสูตรรวมนะคะ หลายสูตร หลายขั้นตอน ปวดหัวเหยียด 2 3 4 นะคะ 72 73 74 นะคะ 82 83 84 นะคะ 92 93 94 789 784 739 734 นะคะ 289 284 239 234 นะคะ อันนี้เป็นของสี่ลาวเช้านะคะ สี่ลาวเช้าตารางก็ตามนั้นเลยนะคะ ดาวปกคืนนี้นะคะ ดาวปกให้ไปที่ 789 นะคะ 71 72 71 70 79 นะคะ 81 80 89 91 90 99 นะคะ อันนี้ก็ลองให้หลานมันคิดให้อีกทีนึงนะคะ มันให้ 82 เบิ้ลนะคะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของดาวปกนะคะ ดาวปกคืนนี้ ดาวปกช่วงนี้ไม่ค่อยถูกชะตากันเลยมั้งนี่ หรือว่าแอดไม่ค่อยถนัด 3 ตัว ถ้ารูด 2 ตัวนี่ไปได้อยู่นะคะ จะเบิ้ลละมั้งคืนนี้นะคะ เพราะแอดก็จับได้เบิ้ล 99 นะคะ หลานก็ให้ 82 เบิ้ลนะคะ 82 เบิ้ล ก็ดาวปกนะคะ แอดรู้สึกว่าจะดีดโหดเหลือเกิน <laughs> ดีดไม่บรรยะบรรยังเลยค่ะ ดีด โอ้โห ดีดจนถึงตี 3 4 นาทีมั้ง ดีด โอ้ย ไอตอนเราอยากให้ดีดไม่ดีด ตอนเราไม่อยากให้ดีด ดีดกระจุย ดีดจนเลขไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ดีด โอ้ย ดีดจน ดีดโหดมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ <laughs> 2-3 วันโหด แอดก็แอบไปส่องอยู่ค่ะ แต่อยากหัว บุ้ย สะดีดสะดองอะ แต่ปกตินางก็ดีดอยู่แล้วนะ เกือบตี 3 3 นาที แต่นางไม่ค่อยดี นางหายไปพักหนึ่งนะคะ มาช่วงนี้แหละ ดีดกระจุยกระจายอีกแล้วนะคะ เอาก็ไปพิจารณากันดูนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ เสาร์อาทิตย์เลย กลัว FC ไม่มีแนวทางดูนะคะ ปวดหัวนะคะ แอดปวดหัว ปวดหัวกับประมาณนี้แหละค่ะ เอาดูเป็นทิศเป็นทางเป็นแนวทางเอาเด้อ ตาจะลืมไม่ขึ้นแล้วค่ะ โอ้ ปวดหัวไมเกรนทรมานแท้ แอดสิเซาคิดหวยเหรอ เบิ่งทรงคิดหวยหลายบ่จัก สงสัยคิดหวยเยอะนะคะ คิดเลขเยอะ สงสัยสิได้พักแล้วล่ะ โอ้ สงสัยได้พักสมองหน่อย เอานี่นะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ เล่นทั้งวันนะคะ วันที่ 3 วันที่ 4 เลยเด้อ เสาร์อาทิตย์นะคะ เด่น 6 7 8 นะคะ เด่น 6 7 8 6 2 6 3 6 4 นะคะ 7 2 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4 นะคะ ในตารางมี 6 9 8 3 7 2 4 นะคะ 6 9 8 3 7 2 4 7 2 6 7 อ้าว 678 674 นะคะ 638 634 นะคะ 278 274 238 234 นะคะ อันนี้ก็ใครอยากสนับสนุนนะคะ ค่าสมุด ค่าปากกา ค่าอะไรก็ว่าไปนี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะนี่ แต่บางท่านก็ไม่แจ้งนะคะ บางท่านก็ไม่แจ้ง บางท่านก็ไม่แจ้งเนาะ จักแม่นเงินอีหยังเข้ามา <laughs> FC บ่บอกแอดนะ บางท่านก็ไม่ได้บอก บางท่านก็ลืมนะคะ บางท่านโอนมาแล้วก็ลืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่แหละค่ะ แคปเอาค่ะ ทุกคน เลขชุดก็นั่นแหละค่ะ 62 63 64 65 นะคะ 72 73 74 75 82 83 84 85 92 93 94 95 นะคะ เสาร์อาทิตย์ไม่น่าจะได้พักแล้วเฮ้ย ปวดหัวแฮงก็ นี่นะ นอน เขาเอิ้นหยังก็นอนลัดหัวค่ำเนาะ แฮงนอนลัดหัวค่ำแฮงปวดหัว เอ้ย หากินอะไรเผ็ดๆ นะ ตาบวมหมดเลยเฮ้ย กลางคืนไม่หลับไม่นอน กลางคืนอ่านนิยายว่าซั่น FC ว่ะ เอานี่แหละค่ะทุกคน แคปนะคะ ฝากดูคลิปดูไลฟ์ดูโฆษณานะคะ ผิดพลาดตรงไหนแอดก็ขออภัยเด้อ แอดก็เอาไปดูเป็นแนวทางกันเด้อทุกคน ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ก็ตามนี้แหละค่ะ นั่งอยู่นี่แหละให้มันครบ 8 นาทีเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ วันนี้หมานกันไหมคะทุกคน แอดก็อาจจะมีแนวทางบ้าง ไม่มีแนวทางลงให้บ้างนะคะทุกคน ถ้าโอเคแอดก็ลงให้ปกตินะคะ ส่วนมากแนวทางก็จะไม่ค่อยได้ขาดนะคะ ไม่ค่อยได้ขาด แต่ถ้าใครอยากช่วยสมุดปากกาช่วยมาเลยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ ช่วยสมุดปากกา <sighs> สิเป็นลม สมุดใหญ่ก็ไม่มาสักทีได้เดี๋ยวนี้ สั่งในเน็ตมันถึงถูกนะคะ พอได้สมุดน้อยสมุดใหญ่หมด โอ้ยเนาะ สมุดใหญ่เอามาไว้เก็บสถิตินะคะ เก็บสถิติหวย แอดก็ปวดหัว <laughs> สงสัยสิได้ซื้อแนวบำรุงสมองอะค่ะ ซื้อแนวบำรุงสมองก่อน จะได้โล่งหัวใช่ไหม เอ้า ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ ทำตอนมึนๆหัวนี่ ไม่น่าจะผิดสูตรหรอกนะคะ สูตรเล่นทั้งวันนี่มันคิดรวมนะคะ มันปวดหัว ต้องเก็งเลข โอ้ พอได้พักแล้วก็โล่งหัวอยู่นะคะ สิจะเลิกทำนะคะ สูตรนี้ที่จริงว่าจะเลิกทำก็สงสาร FC ปวดหัวค่ะ โอ้ เพราะว่าสิเซาเฮ็ด ข้อยก็สิตน FC <laughs> บ่มีแนวทางเบิ่ง บางคนก็อยากเฮงอยากปังเนาะ โอ้ย แอดก็ดีใจด้วยนะคะ ใครหมาน แต่บางทีก็ร่างกายไม่ไหวค่ะ ปวดหัว คิดหวยหลาย ยิ่งว่าปวดหัวทีไรจะเลิกทำทุกสูตรทุกทีค่ะ แต่ว่าหายปวดหัวแล้วก็ทำเหมือนเดิม <laughs> เก็งเลขหลายยังวะ มึนตั้งแต่หวยไทยเลยนะคะ หลังหวยไทยเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เอา ขอให้หมานให้เฮงให้ปังเด้อ แอดไปแล้วเด้อค่ะ ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ แม่ๆว่ามานั่งฟังอีหยังนี่ว่าซั่น เอา ขอบคุณค่ะที่ฟังจนจบนะคะ โอ้ย สิหลับแล้ว